สวัสดีค่ะ
ค่ะวัฒนายนต์แคร์ดูแลด้วยใจค่ะ
ดูแลด้วยใจค่ะ
วันนี้นะคะ อุ้มกับพี่พีนะคะ หลังจากที่เราไม่ได้ถ่ายคลิปแบบนี้กันมานาน
กันมานานแล้ว
กี่ปี 2 ปีได้เนาะตั้งแต่โควิดระบาดนะคะ
ค่ะ ค่ะ
วันนี้เราก็เลยมีโอกาสออกมาเยี่ยมบ้านลูกค้านะคะ วันนี้เรามาเยี่ยมบ้านลูกค้าที่บ้านขามป้อม
ค่ะ ค่ะ ตำบลขัวเลียง
ค่ะ
ค่ะ
จังหวัดขอนแก่นนะคะอำเภอชุมแพจังหวัดขอนแก่นค่ะ วันนี้เรามาบ้านใครคะ
บ้านของคุณแม่สุข ทาบุราณค่ะ
ค่ะ โดยที่ลูกค้านะคะ ซื้อรถ K-LION รุ่น
มินิจังเกิลค่ะ
ใช่ค่ะมินิจังเกิล
ประมาณ 3 ปีแล้วค่ะ
3 ปีได้แล้วซึ่งรุ่นนี้ก็ไม่มีขายแล้วนะคะ
ค่ะ
เดี๋ยวเราไปพบกับคุณแม่สุขกันเลยดีกว่านะคะ
ค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
แม่สุขเนาะจ้า
จ้า
แม่สุขซื้อรถ K-LION นะคะคันนี้เป็นมินิจังเกิล
ค่ะ
ซึ่งตอนนี้ร้านเราไม่มีแล้วนะคะ รุ่นนี้นะคะ แม่สุขใส่มาจากปีแล้วคะ
นี่มา3 ปีกว่าแล้วจ้ะ
3 ปีกว่า
จ้า
เราขี่ไปทางไหนแน่จ้ะ
ไปนาไปหยังไปสุอย่างสุแนว ไปประชุมก็ไปค่ะ
โอ้ประชุมพร้อม
ประชุมค่ะ
ใส่งานคนเดียวปะคะ
ใส่กับหมดเฮียนเลย <laughs> ใส่ส่วนหมดเฮียน
อ๋อใส่ทุกคนเมิดบ้านจ้าแล้วการใช้งานเป็นยังไงเนี่ยจ้ะ
บ่มีปัญหาหยังเลยบ่จ้าบ่มีปัญหา
มีปัญหาอย่างวะ
ท่านได้เปลี่ยนอะไรอีหยังไปคะแต่ซื้อมา
ขี่ดีบ่ทันได้เปลี่ยนจากยาง
ยังบ่เปลี่ยนจากยางบ่
แม้กระทั่งยางแล้วก็อิหยังแบตอิหยังบ่ได้เปลี่ยนค่ะ แล้วก็บ่มีปัญหาเบรกดี
เบรกยังดี คันเร่งก็ดี
ดีจ้ะ
จ้ะใส่คล่องมากเลย
ดีหมด จ้ะ <laughs> 3 ปีกว่าค่ะ
3 ปี จ้ะ3 ปีกว่านะคะ
ค่ะ
เราเวลาชาร์จแบตนี่ส่วนมากชาร์จตอนไหนคะ
ยามแลงเพราะว่าไปมาแล้วก็ต้องมาชาร์จไว้4 มื้อ5 มื้อชาร์จเทื่อนึงจั่งซี้แหมจ้ะ
โอ้กับแสดงว่าแบตอึดอยู่
จ้ะ
จ้ะบ่มีปัญหาอีหยัง
บ่มีปัญหาหยังจักอย่างค่ะ
จ้ะขอฝากแม่สุขแนะนำการใช้รถไฟฟ้าสำหรับคนที่อยากได้รถไฟฟ้าแต่บ่เคยซื้อ
ค่ะ
ค่ะ
กับคันอยากได้กับไปร้านวัฒนายนต์จ้ะแล้วก็สิมีของดีมีคุณภาพจ้ะคือแม่ใช้น่ะใช้มาโดนแล้วก็บ่มีปัญหาจ้ะ
ค่ะ
จ้ะ ขอแนะนำไปหั่นล่ะจ้ะ วัฒนายนต์จ้ะ
ค่ะ ค่ะแม่สุขแนะนำไปที่ร้านวัฒนายนต์นะคะของเราร้านอยู่ไสคะแม่สุข
ร้านอยู่ชุมแพค่ะ
ร้านอยู่ชุมแพจ้ะ
ค่ะ
อำเภอชุมแพนะคะ
ค่ะอำเภอชุมแพค่ะ
ค่ะแล้วก็ขอฝากนิดนึงนะคะถ้าท่านใดนะคะสนใจรถใครอยากเข้ามาทดสอบขับขี่ได้ฟรีที่ร้านของเรานะคะวัฒนายนต์อำเภอชุมแพนะคะที่นี่ที่เดียวนะคะบอกเลยการบริการยืนหนึ่งค่ะของเรานะคะ
ค่ะ
ขอฝากค่ะถ้าใครอยากสอบถามเบื้องต้นนะคะตามเบอร์โทรด้านล่างนี้นะคะ 043-31155 นะคะแล้วก็เบอร์ฮอตไลน์นะคะ 085-8537685 ค่ะ ค่ะ สุดท้ายนี้นะคะเราก็ขอ ลาไปก่อนในคลิปนี้นะคะคุณแม่สุขนะคะ
ค่ะ
แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะว่าเราจะออกไปเยี่ยมพบลูกค้าที่ไหนและรถรุ่นอะไรนะคะฝากติดตามด้วยนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้พวกเราด้วยนะคะสวัสดีค่ะ